Three, two, one.
เนี่ย
อ๋อโล2โล3
ใช่ นี่นะครับ
นินตัวแรกครับแก่งกระจาน
เดี๋ยวสวยงามครับผม ทีมงานมาไกลนะครับผมมาก่อน หลุดไป2ตัว ไซส์ประมาณเดียวกันนี่แหละครับ โลกว่า
โลกว่า
สวยงามครับ
ใช้ทางออกที่ 3 ไปยังถนนหมายเลข 3499
คราวที่แล้วหลงมาทางด้าน
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข 3499 ขับต่อไปอีก 13 กิโลเมตร
จะเข้าสู่สันเขื่อนแล้วนะครับด้านหน้า เขื่อนแก่งกระจานนะครับ มาง่ายครับ ไม่ได้ไกลมากจากกรุงเทพนะครับ ก็200กว่าโลนะครับเดินทางประมาณบวกลบ4ชั่วโมงนะครับ หมาย วันนี้เรามาทางหน้าเขื่อนนะบ้านริมน้ำ นะครับหมายบ้านริมน้ำที่ เขาให้เข้าทดลองหมายนะครับเราก็จะมาทดลองเหยื่อเราด้วยเขาก็ test หมายเข้าไปด้วยนะครับ test เหยื่อไปด้วย ขึ้นมาบนสันเขื่อนน้ำ ระดับน้ำเห็นได้ข่าวว่าขึ้นนะครับ ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันว่าที่หมายเราจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เวลา5 โมงกว่านะ5:50 กว่า แล้วก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับ เราก็ จะถึงจุดหมายนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับป้ายชัดเจนนะครับค่อนข้างชัดเจนเลย
มีหลายรีสอร์ท
หลายรีสอร์ทครับ
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวา
เข้าไปตามนี้เลยนะครับ ถนนก็ธรรมดาครับต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้มีร้านค้าอยู่ข้างหน้านี้นะครับเผื่อบางทีลืมซื้ออะไร เขาก็มีขายนะครับ ซื้อขนมซื้อ กับแก้มซื้อเหล้าอะไรเงี้ยน่าจะมีพอมีนะผ่านแป๊บๆผม ป้ายชัดเจนนะครับป้ายสีฟ้าเลย บ้านริมน้ำครับ นี่นะฮะอยู่กับบ้าน
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เข้าไปข้างในอีกหน่อยก่อนนะครับ
น่าจะเป็นห้องน้ำของเรา
ก็เข้ามา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ครับถึงแล้วนะฮะบ้านริมน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ที่พักรีสอร์ทให้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านเฟื่องฟ้านะครับ เป็นรีสอร์ทติดกัน นะครับ น่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ หรืออาจจะมาเปิดร่วมกันก็ได้ครับ ก็เลย มี สองฝั่งนะครับ มีบ้านพักอย่างดีนะครับ เนาะส่วนเราก็จะตรงไปข้างล่างนู่นนะฮะ ผ่านไปข้างล่าง ถนนก็เป็นลูกรังธรรมดานะครับ การตกปลาก็ต้อง นะครับทำใจนะครับในเรื่องตรงนั้น
ระวังเป็น
มีธงบอกครับ บังคับทางให้อยู่
อืม
ครับคุณลงไปเปิดให้หน่อย
เขาไม่ให้เข้าเลย
ให้เข้าสิ ลงไปเปิดให้หน่อยเขาแขวะคล้องไว้เฉยๆ
จริงเหรอ
เข้ามาลึกพอสมควรนะครับ ก็เนี่ยมาถึงแล้ว เต็นท์สี ฟ้านี่ก็น่าจะเป็นของผู้ดูแลครับนะที่ชวน
ถ้ากางได้พูดถึงนะ
อ๋อนี่
มีโฟมให้
เขาให้เราเข้าตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวกลับรถก่อน นะครับเห็นจุดหมายแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาวนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่องตกปลาจ่ายักษ์ อีกครั้งครับ ครั้งนี้ผมมาเยือนจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เข้าเขื่อนแก่งกระจานนะครับ มาหมาย บ้านริมน้ำโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งเขาเปิดให้นักตกปลาเข้าตกฟรีอยู่2 สัปดาห์นะครับ เพื่อเป็นการเปิดหมายใหม่ของ น้าเขานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้ แล้วก็ทิ้งชื่อ Facebook ไว้ให้นะครับ ใต้โพสต์ใต้คลิปผมนะครับ แล้วก็มาดูวิว ที่เราตกกันนะครับในวันนี้ครับ นี่ครับน้าเขาเจ้าของหมายนะครับ บ้านริมน้ำเขาก็จะอยู่เต็นท์แรกนะครับซุ้มแรก แต่เป็นหมาย2นะครับ หมาย1อยู่ตรงธงนู่นนะครับ ตรงดำๆของผมเป็นหมาย3ส่วนน้าท็อปนะครับ มาไกลจากชลบุรีเพิ่งจะตีเหยื่อนะครับ ได้ปลานิลไซส์โลกว่าไปแล้ว <laughs> มาหลังผมครับผมมาถึงเมื่อคืนยังไม่ได้ตัวเลยครับ ผมทำหลุดไป2ตัวเนาะมันเข้าต่อไม้แล้วก็หมาย5อีกท่านหนึ่งอยู่นนนะครับ ก็ค่อนข้าง หน้าหมาย ยาวกว้างดีนะครับ อุปสรรคข้างล่างก็จะมีแค่พวกสาหร่ายนะครับ สาหร่ายพวกตอหญ้าเขาก็จะตัดอย่างนี้หมดแล้วนะครับ แต่ก็จะเนี่ยลอยๆอย่างเงี้ยมาบ้างนะครับ เพราะว่า คือเขาเพิ่งจะเริ่มทำนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ชาวนักตกปลาทุกท่านผมมาถึงเมื่อคืนก็ได้ปลากระมังปลาตะเพียนใหญ่รับแขกมาแล้วล่ะ แล้วเมื่อเช้านี่กินผม2ตัว นะครับ ไม่เห็นหน้า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรเดี๋ยว มาติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ มาลุ้นกันต่อไปว่าปลาจะกินไหมครับ ช่วงฝนตก ครับผม เดี๋ยวก็ถ่ายก็ได้
ถ่ายแล้วอันนั้นปิดไปแล้ว
น่าจะมุดเข้ากอหญ้า โอ้ใหญ่ด้วย <laughs> ที่ได้ เข้ากอหญ้าอีกแล้ว
ยังอยู่ไหมครับ
ไม่แน่ใจอ่ะ กระสูบพี่ ไม่ใช่ตะเพียนกระสูบ
ลูกปลาเหรอ
ครับ มันกินลูกปลา กระสูบนะ ว้าว ปลาเกม แต่มันเป็นแผล โอ้ แต้มแรกตอนเช้าครับ
โอเค
สูบมากินลูกปลา
พอเนาะ
ใหญ่อยู่ เดี๋ยว
ไม่ทำไมมันเป็น แผล
แผลหาย นี่ครับ ได้อยู่ โอเคครับ ปลาก็ยังไม่กิน สักหมายนะครับทั้ง5หมาย ก็ทำกับข้าวกันกินก่อนนะครับ เราก็ทำ แกงนะครับ
เดี๋ยวมันฟู มันดิ้น
เติมน้ำไปนิดหน่อย เปิดแก๊สแรงไป แค่นี้พอ ไข่เจียวน้ำพริกกะปินะครับ รอลุ้นกันอีกต่อไปช่วงบ่ายเห็นบอกว่าจะเริ่มกินประมาณ บ่าย 3ไปถึง6 โมงเย็นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าวันนี้ผมจะได้โบไหม หวังว่าหลังกินข้าวนางฟ้าจะมาเยือน <laughs> วันนี้ขอกินข้าวเสียก่อน ครับ อร่อยอร่อยครับผม เอ้ยคนเดิมอีกแล้วครับผม
โอ้ยไปอยู่
ฮะ
ดูตะ จังหวะสะดุด สะดุดอยู่ปะวะไม่อยู่ ตามปะวะ
ไม่ โอ้ยเสียดายครับหลุดครับ ไม่อยู่ครับ หลุด เสียดายเสียดายโอ้น่าจะใหญ่เท่ากันน่ะ
นี่เลือก
ไม่แน่ใจไม่น่าใช่ฮะ โอ้ยติดสายนี้มาอีกต่างหาก อือฮึ ก็ไม่ได้ตีค่อมนะ พันอยู่ไม่เป็นไรนะครับมาแล้วล่ะ นี่ครับ ขอบคุณครับ โอ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
กำมังใหญ่
โอ้โหดึงเฮ้ยติดคันไหนอีกแล้ว
ตีคนนี้แหละไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจับเอา พวกนี้กินเต็มปากอยู่แล้วพวกนี้
โอ้มันดึงได้เหรอ
<laughs> ดึงแรงเนี่ย ทั้งสองทุ่น ทุ่นในก่อนนะครับ ฝูงปลากระมังแล้วก็ปลาตะเพียนเริ่ม ออกล่าแล้ว ช่วง หัวค่ำนะครับก็จะประมาณนี้ เสียดายช่วงเช้านะครับ ไม่รู้ตัวอะไร ปลาเป็นปลาอะไรครับใหญ่สองตัวหลุดไป ลุ้นกันต่อไปครับของในน้ำ เด้งอยู่นะครับไม่รู้กินตอนไหนนะ ดูก่อน เดี๋ยวทีมงานเราจะทำการปล่อยเรือนะครับ ปล่อยเรือไปบอมเหยื่อไว้นู่น ตรงทุ่น ขาวๆไกลๆ ครับเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วย เหยื่ออ่อยอยู่ระยะไกลนะครับไปได้ ปั๊บเลย ไปแล้ว ครับ <coughs> ได้โผล่ไปแล้ว1ตัวนะครับ แล้วก็ไซส์โลกว่า1ตัว ครับส่วนผมก็ ทำหลุดไป2ตัวนะครับ ใหญ่ทั้งคู่แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ เพราะยังไม่ขึ้นตอบไม่ได้ นะครับ ส่วนนวัดครับเจ้าของหมายก็ ยังไม่เจอโบ้เหมือนกันครับ โนวันนี้อีกวันหนึ่งครับ ที่เราจะลุยกันว่า จะเจอโบ้กันตั้ง3หมายไหมมันจะขึ้นหมายไหนนะครับมาตามชมกันนะครับ กับบ้าน ริมน้ำนะครับ เห็นมันดุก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 แล้วล่ะ
เล็กลงนะเล็กลงเล็กลง
ครับผมครับ เข้ามาก็มีใหม่ห้าใหม่ห้าอย่างว่ามีใหม่ ได้ครับ
ก็ยังอยู่นะแต่ไม่รู้ว่า แค่นี้แหละ กำลังตอนเช้านะโอ้ตะเพียนครับ ดีครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อนนะครับ ปลารับแขก ใส่ ใหญ่ครับใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับปลานี้ ปลารับแขกที่สวยงามครับนี่ อย่ามองข้ามนะครับทอดกระเทียมนี่สุดยอดเลย ยอดเลยรอปลานิลโบ้ครับวันนี้เมื่อวาน พลาดไปวันนี้ต้อง ติดตามผลงานให้ได้ ไป นี่ครับ
จะเป็นปลานะ
สู้มือแล้วฮะ
ตะเพียนนะเนี่ย
ตะเพียน เอาก็ยังมีเอาไว้ก่อนครับมีแต้มนะครับ ปลานวัดนะครับ
แรงกินนะ
ตอนแรก
นี่ปันเอ้ย
ฮะ
ตัวแล้ว
ปลาอะไรปลานิลเหรอ เห็นไหม
โอ้โห นี่ไอ้ที่ช้อนเลย
ครับ กระสูบนะครับกระสูบ เห็นนะกระสูบใหญ่ด้วย โอ้ โหไซส์นี้เลยครับนี่ ไซส์เกือบ โอ้ 6-7 ขีดได้เนาะ ใหญ่มาก นะครับเนี่ยใครอยากมาใหม่นี้ครับนี่ มีปลา เรียกปลาอะไรผิดคิวนะครับผมก็ได้2ตัวนะเนี่ยกระสูบ ผิดคิว รวมสนุกกันครับ มีโอกาสอีกแล้วครับ อยู่ไหม อยู่ใช่ไหม แจ๋ว อยู่ครับ เข้าแล้วนะครับ เฮ้ย ดูนะ ดูคนเยอะครับ
เช้านี้อีกแล้ว
เอ้ย แม่ กินนะท็อปข้างๆแล้วครับโอเคได้แล้ว โอ้ใหญ่นะน่ะเกือบ2 โล ครับ เป็นแต้มที่3ครับเห็นครับ
ได้เวลามันดูดิ
ใช่ โบอีกแล้วครับ
ลากยกที่หายเลย หายเยอะเลยพี่
พอดีเห็นนวัดมาช่วยแล้วก็เลย เก็บเบ็ดโอ้โหอ้วนฟุยเลย นี่ครับวันนี้
นี่ไง
เกือบ2
ผมตัวเดียวเราไม่กลัวติดอะไรแล้ว
ถ้าตัวเดียวพอพี่เป็นจริง
เกือบ 2 2 โอเคครับ สวยงามครับ
ดีนะอยู่เพราะว่าตอนแรก
คนเดียว3แต้มแล้ว
ผมเปิดเบรกไม่เล่นพอดี
สายจะยาวไหมครับดูนะครับกินอยู่นะ ไม่รู้ปลาอะไร เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ
ไม่พวกเรามีแต่ปลาแบบนี้พี่
ใช่นี่มีแต่หมอตะกับ <laughs> โอเคครับ
ใช่ไหมครับ
เสียงมันดังอะ ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ <laughs> อยู่แต่ว่า มันเล็กครับน่าจะตะกับ เอา มันกิ๊กแล้วก็เลยมาเอามาวัดดูเนี่ย หมอตะกับตะเพียน รวบสายเข้ามาด้วยครับ เราก็เซียนสายขาวไป โอเคครับ เก็บปลากัน โอ้ โดดข้ามรั้วใหญ่เลยครับเอาวัด ปั๊บ กินตาม ลากยาวเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่า อยู่ไหม อยู่ โอเค เล่นทีเผลอ
ไกลเพื่อน หันถ่ายแล้ว
เจอไหม น่าจะอยู่นะครับ
พอแล้วนะ
ใหญ่นะครับตัวนี้
ขาไม่ถึงพื้น นี่นะมาเก็บคันนี้ก็มาเก็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาดำรวจคันนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวมันตึงเดี๋ยวมันตึง ได้แล้ว
ฟังอยู่ใช่ไหม
อยู่เมื่อกี้วิ่งออกอยู่ ไม่ติดนะ เนี่ยปลายังอยู่อยู่เลย
อย่าไปฟังปลามันดีฟ้าผมว่าลากกลับมา
อ้าว
ที่ผายแดงที่ทุ่น แป๊บนึง ปลดปลามันเลย ไป เออเว้ยเอากินจริงกินจังเว้ยตรงนี้
แล้วครับทีมงานนะท็อป ยิงเบ็ดเบอร์10
เออเอา
ยิงเบ็ดเบอร์ 10 เม็ดโฟมใหญ่
มันได้อย่างนี้ที่พันบ้า
โบอีกรอบครับ สุดยอด นี่เจ้าของปลา สวยงามครับบาย
ลงไปเลยลงไปเลย
กินข้ามหมายมาแล้วครับ <laughs> หมาย4เฮ้ยรุด เฮ้ย เอาอยู่
โอ้
ลงไปเลยฮะลงไปเลย เอา
แข็งนะครับ
ไม่นะ มันดูดปล่อยดูดปล่อยใช่ไหม น่ะ หลอกเรา ทำนี้ เอา จะไปไม่ไปเอา
เอ๊ะเบ็ดไม่คมหรือเปล่า ตาเบ็ดไม่คมหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
หลอกได้นะ นั่น เจนแล้วพี่
มาแล้วครับ
อยู่ต่อนะถ้าได้ตัว
อย่าไปโทษตอนนะใช่ไหม
ต้องอยู่ต่อนะ
โอ้มันเข้าที่เดิมเลยอ่ะ
กดแล้ว ผมบอกว่าอย่าหลังอย่าหลังให้มันออก กี้นี่แหละผมจะไปมุดอะไรเหมือนกันแหละ
เข้าใจอยู่แต่ว่าผมกลัวมันเข้าไปที่เดิมไง
มีเรือพี่ อีกแล้ว
โอ้
กี่ปอนด์ครับ
10นะเนี่ย
ไม่พอ แกงกระจาน
โอ้ใหญ่ใหญ่เลย
มันมีอะไรหรือเปล่าครับตรงที่
ใช่มันเข้าที่เดิมเลย
3ตัวแล้วนะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างตรงนั้นอะ ตรงระหว่างกลางอะไม่เดี๋ยวถ้าไม่มีลูกค้าอยู่ มันไม่โดนสายนะมันกึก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 อยู่ข้างล่าง
เหมือนของผมตรงนั้นอ่ะดึงกึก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 
นั่นแหละเนี่ย
แต่สายหน้าของผมน่าจะเป็นรอยอยู่เพราะมันพอเวลานั้นมันรวบมา
เอาละของเธอแล้วกูเฝ้าแบบ
ไปเนี่ยหาได้ไหม
ย้อนนี้พี่ย้อนนี้ย้อนนี้ทุ่นย้อน
คันไหน
คันที่สองเนี่ยทุ่นย้อนคันที่สองเนี่ย
คันที่สาม
อันที่สอง
ทุ่นย้อนเนี่ย
ครับ
เบสใช่ไหม อ๋อ
เบสแล้วน่าจะอยู่แล้วมั้ง มันนานแล้ว
เอาเลย
เดี๋ยวปล่อยนั่นน่ะน่าจะเป็นกำมังโอ้โห
ขั้นที่สองนี่หลายรอบแล้ว
จะ
รู้แล้ว
ได้เห็นหน้าเห็นตาก็ไม่
ไอ้ตัวเมื่อกี้ดันไม่กินดันไม่ยอมกินเบส
นะครับมาจากชลบุรี นะครับก็
ใจจริง
ได้ไป หลายโบ้นะครับโอ้โห4โบ้เลยครับดู นี่ฮะเจ้าของครับ นี่ครับผู้ตกได้เย่ครับอยู่ข้างกันครับนัดกันมาอันนี้ แต่ผมปล่อยไป3ครับ0แต้ม
นักบุญ
นักบุญนักบุญ นี่ครับ เดี๋ยวไปดู ด้านผมต่อสายขาวแล้วกัน
ถ่ายปลาก่อนไหมคะเดี๋ยวหาตาชั่งให้
ก็ได้เวลาพอสมควรนะครับปลาจะกินตั้งแต่ ช่วงนะ8 โมงถึง 10 โมงนะครับแล้วก็เว้นมา บ่ายโมงนะครับเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็3 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะครับถึง บางทีก็อาจจะถึง6 โมงนะครับแต่เนี่ยเรากำลังรอลุ้นอยู่แต่ว่าขออนุญาตมาปิด กล้องก่อนนะครับว่า ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ งานป๋าโบไม่มีนะครับ โบทำพลาดเองครับมีโบก็คือกระสูบตัวเดียว กระสูบก็ไซส์ จะดันโลนะตัวนี้ ที่เหลือก็ สายขาวครับกำลัง เดี๋ยวคัดไซส์เอาตัวเล็กปล่อยครับ สายขาว สายขาว โอ้ ครับผลงานก็ได้ประมาณนี้ ที่นี่ กำลังตะเพียนก็จะกินห่างๆหน่อยครับ แต่ว่าก็มีตัวถ้าบางตัวก็ฟุกใหญ่อย่างนี้เลย เนี่ย ไซส์2-3ตัวโลกว่าเลยครับ แต่ว่า มี ที่เด็ดก็คือปลานินโบ้นะครับไซส์ตั้งแต่1 กิโลไปจนถึง2 โลปลานินกิน เดี๋ยว
มันก็นอนด้วย เอาข้างขาพี่อยู่ไม่ได้ไง
เพราะมันไม่ดิ่งลงข้างล่างอ่ะ
ก็มาที่นี้เดี๋ยวให้เพื่อนทำให้ ทำขายให้ เดี๋ยวเพื่อนทำขายให้
เพียน ก็ยังดีครับ ส่งท้าย
อะไรนะ
เพียนส่งท้าย
2 นาทีละ
เจ้าพ่อสายขาว
แล้วมันก็ขึ้นเหลืองแล้วนะคุณ
ที่นะ
โอเคนะ
กดวางไว้หน่อยเดี๋ยวต่อใหม่เดี๋ยวพูดต่อใหม่ ครับผมก็ปิดท้ายด้วย ตะเพียนไซส์สวยนะครับโอ้ยน้าท็อปเอาปลามาให้แล้ว ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับนี่น้องสาวมาไกลนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราไปเยือน
ขอบคุณค่ะ
ที่นู่นกันครับขอบคุณมากครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ มีเพื่อนมีพี่มีน้องรู้จักกันครับ
โอ้โหเอามาแจก
เราก็ได้แบ่งปันนะครับ อันนี้ก็ฝากผลงานช่องตกปลากับจ่ายักษ์แล้วก็ฝากบ้านริมน้ำโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งจะเปิด ตกปลาแต่พรุ่งนี้เขาเริ่มเปิดเป็นทางการแล้วนะครับ ก็คือ วันที่เท่าไหร่นะ
14
วันที่ 14 นะครับ
ตุลา
ตุลาคมนะครับ แต่ว่าในเรื่องของชื่อหมายหรือชื่อเพจอะไรค่อยติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ในกลุ่มตกปลาเพชรบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะมาตกปลานิลโบโบอันนี้ตัวโลนะครับ
โบโบเลย
แต่เขามีถึง3 โลนะฮะที่นี่ ลองมานั่นดูกับเขา นะครับ โอเค